สวัสดีครับวันนี้โทริจากช่องโทริพานั่งรถไฟวันนี้โทริจะไปหาทุกคนมา สนามปั่นจักรยาน ที่สุวรรณภูมินะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปเอา จักรยานที่บีตอนนี้วันนี้โทริเรียนจักรยาน bmx ชาบัก ชาบัก สวัสดีครับพี่เฟิร์น
สวัสดีครับ
วันนี้โทริมีเรียนนะ
ใช่พี่เฟิร์นจำได้เพราะพี่เฟิร์นเป็นคนโทรไปหาคุณแม่โทริเอง <laughs> วัดอุณหภูมิเลยครับ
อย่างนี้ต้องบอก
โอเค คุณแม่สวัสดีค่ะ
ก็เหอะเดิน เด็กตื่นเซ่
น้องอะไรจ๊ะ
โทริ
โทริโทริ โทริเฮ้ยโทริหาย โทริหายไปไหน อ๋อ มองไม่เห็นเองเรียบร้อยค่ะ ไปเลยไปรับรถข้างหลังเลย
ค่ะปั่นรอบสนามแต่พ่อหรือแม่ห้ามเข้าไปตรงนั้นแม้แต่ตรงนี้ก็ด้วย เข้าไปได้เฉพาะตรงที่มีกลวยกั้นอยู่เท่านั้น มิสโกโล ที่จะถ่าย ทุกคนตอนนี้ เราไปรวมตัวกันโค้ชเรียกแล้ว เงินไง
ไม่หนักด้วย เปลี่ยนไหมลูกเปลี่ยนหมวกไหม
จะเป็นการเดียว
สองสามไป รอที่จุด บวยสี แรกจะเริ่มจากการเลี้ยวโค้งซ้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขี่ให้ดูเป็นตัวอย่าง ดูเส้นทางที่จะต้องไปนะข้างหลังมองเห็นไหมครับ
ติดครับพ่อ
มองเห็นไหม
เห็น
มองเห็นไหมข้างหลังมองเห็นไหม
ไม่
ไม่เห็นโอเคทางนั้นขยับมาทางนี้
แกเอาก่อนก็ได้
ใครมองไม่เห็นขยับมาฮะ
โอเค ใครไม่เห็นขยับมาข้างหน้าก็ได้นะครับ
ขยับมาข้างหน้าก่อน
ไม่ได้นะครับ แล้วเวลาปั่นจริง ไม่ถูก
ดู
ต้นหอมขยับมา สตาร์ท คนไม่ยกเท้าซ้ายขึ้นแล้วก็เลี้ยว
ออกมาแล้วก็ซิกแซก
เห็นไหมครับ
นี่สำหรับคนที่เรียนครั้งแรกนะฮะ คนที่เคยเรียนแล้วให้เริ่มบันไดเลี้ยวเลย จะจำได้ปานป้า
เห็นไหมทางซ้ายจะยกขึ้น เลี้ยวฝั่งไหนให้ยกบันไดฝั่ง
แล้วก็ balance
อะไรครับ ใช่ไหมคนแม็กขึ้น
แล้วสมมติถ้าไม่ยกจะเป็น
ทีนี้ถ้าไม่ยกจะเป็นยังไงคนแม็ก
เดี๋ยวดูตัวอย่างนะฮะเวลาไม่ยกบันไดเลี้ยว
ตัวอย่างนะครับ เลี้ยววงแคบบันได แล้วเราเลี้ยววงแคบเห็นไหม มันจะขูดพื้นแบบนี้นะครับแล้วเรา
มันติดแล้วมันจะสะดุดแล้วจะล้มกันอยู่ในโค้งฮะ
ทำให้เราล้ม ใช่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โค้งแคบก็ไม่ได้อยู่
คนหนึ่งแล้วอีกคนนึงก็จะล้มตาม
ใช่ประมาณนั้นโอเคฮะทีนี้กลับไปต่อแถวเหมือนเดิมครับผมมา
ไปต่อแถวเหมือนเดิม ถ้าเร็วไป รถจะเลยให้แตะเบรกได้
เลี้ยวออกมาเลี้ยวออกมา
ไป ซิกแซก
ได้เสร็จแล้วกำลังเลี้ยวหันมามอง
มองหันมองโอเค
แล้วก็เลี้ยวออกมาโอเคเก่งมากซิกแซกด้วย
ที่ รอบ ได้นะ หันมองกลวยสีเหลืองอันแรกซิกแซกเหมือนเดิม เลี้ยวขวาแล้วนะครับเลี้ยวขวาได้ขวา มองหันมองตัวทาง อันนี้จะได้ใช้ตอนเลเวล5ด้วยนะครับเรียนปั๊มแท็กจะมี
เคยปั่นตอนเลี้ยว นะฮะกดแบ็คไม่ให้ผ่านเลเวล3ในวันนี้ อะไรนะฮะ เลี้ยวฝั่งสีส้มถูกต้องครับคนนี้เคยเรียนแล้วจะเข้าใจ ทีนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างโค้ชแม็กจะขี่ให้ รอบนะครับ
มองเห็นไหมครับ
ฝั่งที่มีสีส้มโค้ชแม็กจะยกบันไดนะฮะฝั่งที่เป็นสีเหลืองโค้ชแม็กจะไม่ยก
สายตามองเห็นไหม เห็นนะ ใครไม่เห็นจะโงกหัวออกมาดูได้นะครับ
มองเห็นหมดไหม
เผื่อไม่เห็น
โอเค นี้ดูตัวอย่างนะฮะสังเกตที่บันไดรุ่นอย่างเดียวเลยนะ
สมมติเข้าไปปุ๊บนะครับฝั่ง เข้ามาตามโค้ชเลยมานี่มานี่ โอเคช้าๆเบาๆจนโค้ง ให้ไปตามทางก่อนโอเคไหมเดี๋ยวเพิ่งยกก็ได้ป้าย กลาง ตรงกับเหลือง
ไปมองโค้งที่3เลี้ยวโค้งที่3มองโค้งที่ 4 โอเคไหม
นี้ได้
พร้อมไหมครับ
พยายามของเรายกเท้าได้แล้วนะครับพยายามหันมองตัวถัดไป
ไปฮะ เข้าตรงกลาง กำลังเลี้ยวโค้งที่1หันไปมอง
วันนี้เราเรียนเรื่องการเลี้ยว ยกบันไดยกซ้ายขวา ซิกแซก เป็นยังไงบ้างครับที่มา เรียนจากปั่นจักรยานของโทริถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องโทริพานั่งรถไฟให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย